กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับชูก้าชูก้ารูในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับ Fortune Dragon นะจ๊ะกลับมาซบที่ค่าย Fortune นะ แอดพกมา600ค่ะวันนี้ ตารางการจ่ายไม่น่าต้องดูแล้วเนาะ รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะจ๊ะน้อง Dragon ขออนุญาตเริ่มต้นไม้หนึ่งครั้งเกลือก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ ตัวด้านล่างสุ่มคูณเหมือนเดิมเลย ส่วนฟีเจอร์เนี้ยที่ว่าชนะรางวัลแน่นอนนี่แอดแนะนำให้ปิดเลยนะ รู้สึกว่ามันจะเกลือมากกว่ามันจะ กำไร <laughs> น้อยมาก พกมาฮะ600หวังว่าจะได้ดูน้องดราก้อนโดด
Nice.
โอ้โห โอ้โหวาย3ตัวยังไม่จ่ายเลยอ่ะเป็นไปได้ยังไงก่อน สวยคูณ2
Nice.
โอ้ยดอกนี้แพงนะแต่ว่าได้20เท่านั้นโอ้ ปรับขึ้นไม้4แล้วกัน เกมนี้ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะคะทุกคนค่ายฟอร์จูน โดดหน่อยโดดหน่อยน้องมังกรโดดหน่อย อู้ว่าวรัว10หมุนเมื่อสักครู่ว่าวรัวเลยนะ
Nice.
อู้ ใช้ด้วย
哇，真是太好了！
เอาคูณ5 5 25 125โอเค
哈哈，
มาก่อน
赢得好！赞。Nice. 哇！
โอ้โห ขอโดดเองเลย
赞。
น้องมังกรไม่กระโดดเลยชูก้าจะโดดให้ดู ไหลๆเลยค่ะน้องมังกร
Nice. 哇！
โอ้ไม่จ่ายปรับขึ้นไหม ปรับเบ็ดขึ้นสักนิดสิ เปิดเทอร์โบ เผื่อจะช่วยอะไรเราได้
赞。
ใช่ใช่ใช่ช่วยโดดหน่อย อู้คูณ5 20อู้
哎呀，厉害！
ก้อนทองเต็มกระดานสักทีได้ไหม
哇！
หมดไปอย่างรวดเร็วไม้7เอาเลข9แล้วกัน lucky number 30หมุน
赞。Nice。哇！
อายาน้องไม่ปังเหรอ โอ้เว้ารัวรัวเลยนะ
赞。
ช่วงนี้มีเกมใหม่เข้ามานะจ๊ะเกม
Nice。
Cash Mania เนาะ ลักษณะคล้ายๆกันเลยเป็นการต่
哇！
อธนบัตร
赞。
แอชูก้าลองเล่นแล้วแล้วก็ลงคลิปไปแล้วนะฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะทุกคน จะได้มีกำลังใจในการเอาโดดไหมโดดโอ้โหลอกดาว
冲啊！Go go！
จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะ ตอนนี้ก็เริ่มไม่มีกำลังใจแล้วไม่มีทุนด้วย
好运连连！哇，恭喜恭喜
อู้ตรงนี้รับมา90สวยงามจ้า ทำไม9ของเราวูแต่ว่าตอนนี้ตามทุนรัวๆเลยนะพกมา 600เหลืออยู่400แล้วตอนนี้
！Nice！哇！哇！
ขออนุญาตปรับลงไม้5แล้วกัน
哦，来了来了！
โดดโดดโอ้โห หัวร้อน
冲啊
โดดโดดได้ไหม
！Go go！
โอ้โหโดดไหม5
金龙送宝
เอาละ ทุนสูงสุดทุนสูงสุดเท่าไหร่ทุนสูงสุดรู้สึกว่าจะ10ไหม
！Nice！
15 โอ้โห
哦，漂亮！
4หมุนเท่านั้นโอ้ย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 
哇！
ก้อนทองเธอ ขอตัวเพลงขอตัวเพลงขอตัวเพลง โดดทั้งทีโดดตอนเนี้ย ห้ามพาม59เท่านั้นโอ้ยโดดทั้งทีได้เท่านี้นะ ดวงเราเป็นอะไรก่อน
Nice.
เดี๋ยวแอดมาแก้มือดีกว่าเพราะว่า เพิ่งนึกสูตรได้ตอน เมื่อสักครู่นี้เมื่อก่อนมี FC อู้โดดโดด
来了来了！
หลอกดาวอีกแล้ว เมื่อก่อนมี FC ท่านนึงบอกแอดถ้าเมื่อไหร่ที่มันจ่ายปุ๊บให้ปรับเป็ดขึ้นเลยแอดลืมคิดเลย
哇！赞！
哇！
โอ้ยคูณ10
恭喜恭喜！
ได้มา90เท่านั้น
哈哈，漂亮！冲啊
โดดโดดโดด
！Go go！
อยากเอาค้อนทุบหัวน้องมังกร
哇！哇！恭喜恭喜！
กงฉีกงฉี
Nice！
ภาวนาให้เธอโดดให้ฉันทีโอ้ยไม่โดดอ่ะ
赞！Nice！
โอ้โหทุนเราไหลไปน้ำเลยนะตอนเนี้ย
哇！赞！Nice！
ตอนนี้เริ่มมีความแค้นส่วนตัวกับแม่มังกรแล้วนะไม่ใช่แม่มังกรน้องมังกร โอ้โหเต็มกระดานขนาดนี้โดดให้สักทีได้ไหม โอ้โหแอดเหลือ300เท่านั้น มังกรทองก็ไม่จ่าย
哇！
เอ้า
漂亮！
จ่ายแล้วแต่ไม่มีตัวคูณนี่มัน90เองโอ้โหน่าจะได้1 2 3ทางหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
哎呀，厉害！
คูณ5
哇，恭喜恭喜！
45เท่านั้น ปรับลงเลยแล้วกันไหมฮะ จะหมดตูดไหมเนี่ยดอกเนี้ย
赞！Nice！哇！
โอ้โหรัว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 
好运连连！
คูณ5 30
漂亮！赞！Nice！哇！赞！
เบ็ดอาจจะสเปซสปาสักหน่อยโอ้ย ทุนน้อยเราเลยช่างเครียดเหลือเกินเหลืออยู่300อีกแล้ว น้องไม่โดดเลยอ่ะน้องเป็นอะไรก่อนน้องโดดให้หน่อย ช่วงเวลาอู้ดอกนี้14โอ้ไม่มีตัวคูณ
哇！赞！
ไหนๆก็ไหนๆแล้วแอดขออนุญาตมา20แล้วกัน10หมุน ไป น้องไม่จ่ายแล้วน้องไม่จ่ายก็ไม่จ่ายละเลิกคบ ไม่มาหาเราน้อง Fortune Dragon
哎呀，厉害！哇，恭喜恭喜
กงชีกงชี
！Nice！哇！哇，漂亮！
โอ้แต่ว่ายังฆ่าไม่ตายชูก้ายังฆ่าไม่ตาย ต้องเอาอีกอ่ะ10หมุน มันจะหมดตูดมันรู้ไปนะ
好运连连！
อู้คูณ10ได้มาอีก 200 อ้าว
恭喜恭喜！
ชูก้าฆ่าไม่ตายนะ
赞！
คูณ10ได้อีก120โอ้โห เลิศ
冲啊！Go go！
โอ้โห หลอกดาว จะโดดก็ไม่โดด ถ้าโดดมา20นะได้ลุ้นเลยนะมีโอกาสคืนทุนนะคะ คิดกันใหญ่ใจต้องนิ่งในเมื่อทุนเรา300แล้วไปเลย10หมุน โอ้
哇！
โห180
哇！恭喜恭喜！
กงชีกงชีแปลว่าโชคดีโชคดีนะจ๊ะ
哦，来了来了！
โดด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  มันไม่โดด
哇！哈哈，漂亮！
อ้าวตอนนี้ทุนเรากลับมาแล้ว ทุนเรากลับมาแล้วนะทุกคนแต่ เราก็หวังกำไรอะเนาะ
哇！
โอ้โหก้อนทองเยอะแยะขนาดนั้น
Nice。
เอาอีก10หมุนนะ มันมีลางสังหรณ์ว่าน้องจะจ่ายอยู่นะเลยยังไม่อยากยอมแพ้นะคะ
厉害！
คูณ220ไป
哇！赞！
ให้มันหมดเลยถ้ามันจะหมดก็ให้มันหมดไปเลย โดดหน่อยโดดหน่อยโอ้โหหนักตูดหรือไงเนี่ยแม่มังกรเจ้ามังกรน้อย โอ้
恭喜恭喜
ดอกนี้ได้มา240
！Nice！哇！
โอ้แล้วมันก็ไม่โดดจริงเหรอเนี่ย
赞！
ใช่มันบอกใช่มันไม่โดด อ่ะ2หมุนสุดท้ายแล้วกันค่ะ โอ้หมดตูดจริงๆ
好运连连！
เอ้าดอกนี้ได้มา ต่อชีวิตอีก
冲啊Go go！
โอ้โห แม่มังกรเธอจะโดนแบนจากเราตลอดชีวิตแล้วนะ โอ้โห หมดแล้ว เครดิตไม่เพียงพอแล้วนะคะพกมา7อ่ะพกมา600นะ ไต่ไปไต่มาโต้ไปโต้มาตอนนี้เหลือ 10.20 เท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจด้วยนะคะ ตอนนี้ไมเกรนขึ้นแล้วลุ้นนะเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วน้องไม่ยอมโดดนะคะ จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว มันเกลือหนีไปทุกคน